เอาเท
เท่ละเด้อ เอาไหมใครเอา เอาไม่มีใครเอาหรอ
ปื๊ดน้ำลายแตกเลยว่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เรามาที่หาด จะพาสาวๆมาแนะนำให้รู้จักวันว่างของสาวไทยในโรโดส พบกันได้ในเม็ดอีสาน มาแล้วนะ เฮ้ยมันย้อนสอนว่ะ เออมันย้อนแสง
ไม่เป็นไรไปแต่งเอา ไม่ไทย
มันไม่ได้ฝีมือขนาดนั้นนะ เดี๋ยวจะพามาดูสาวๆวันว่างสาวๆไทยในเกาะโรโดสทำอะไรมั่ง
เอาแค่ตัวดำๆก็พอแล้วนะ
โชว์ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย มาทำอะไรกันคะ
มาเล่นน้ำทะเลมาตี
หวัดดี อันปกตินี่อาจจะมาจากแถวแถวบ้านเดียวกันนี่แหละหวัดดี เดี๋ยวไปทางฝุ่นกัน พอดีสาวๆกลัวแดด ยาซู ติกานิส ผู้เบาผู้เบา <laughs> จุ๊บจุ๊บอ่ะนะ <laughs> นี่อ้าวหาทางนี้เดี๋ยวเผื่อดีขึ้น
มันย้อนแสงเปล่า
มันย้อนนิดหน่อย สบายดีไหมคะ
สบายเหลือเกินช่วงเนี้ย
สบายมากๆ ไม่ได้ทำงานเลย เออ อ่ะพามาดูบรรยากาศครับ ตรงนั้นคือที่อาบน้ำ ไปไหน
ผมอยากอาบน้ำ
ลูกชายจะมาถามที่อาบน้ำวันนี้พาเด็กๆมาเล่นทะเลกัน เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้ว งานก็ยังไม่ได้ทำก็เลยต้องมาเดินพาที่ก็เลยพากันมาเที่ยวเล่นน้ำ เด็กๆทำอะไรกัน ขอเสียงหน่อยเร็ว ที่กันเนเต้ ทำอะไรอ่ะ โจนี่ ยาซู เด็กๆเล่นน้ำอยู่ในทะเล <laughs> เฮ้ย มาสาวไทยมาที่ไหนก็ต้องมีอาหารมาด้วย นี่ขาดไม่ได้ อันนี้คือออเดิร์ฟ เดี๋ยวจะมีส้มตำ
เค้กไอ้แค่กล้วยหอมอบทำไมไม่ทาวันนี้
โอ้แผนกปิ้งย่าง ขาดไม่ได้เลยก็คือตำบักฮุง
มีเบียร์อยู่ รถล่ะ
นี่แม่ค้าประจำหาด เอ้ยประจำเกาะ นี่แม่ค้าประจำเกาะ ฝีมือยืนหนึ่ง อันนี้คือน้ำตาลเด้อบ่แม่นผงชูรส ไปใส่กะขาดบ่ได้โคกกับสาก
ใครเอาป่ะเนี่ย ไม่กินหรอก เดี๋ยวค่อยๆเล็มไปทีละหน่อย
เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก พุ่นส่งคือเด้พุ่น
มีทิชชู่เปียก
คันมันบ่ได้มาอยู่โรโดดเพิ่นก็สิเปิดร้านตำบักหุ่งซะดอกเพิ่นว่า
เปิดอยู่มาเด้อ ดูผัวแกทำมือเด็ทำเนี้ย
พุ่นน่ะ หนุ่มๆก็เสวนาปราศัยกัน
ก็บาร์บีคิวย่าง
บาร์บีคิวพร้อม
ปลาร้าก็ต้มเองนะคะ
พุ่นแล้วปลาร้าก็ต้มเองจักหน่อยเพิ่นสิเปิดนี่ฉายาเจ๊จอยซอย8นะคะ
ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นซอยอะไรแล้วอะ ซอย 11ซอย1
เออเปลี่ยนซอยแล้วอ่ะ อันนั้นคือปลาแดกเด้อบ่แม่น
ซอยจอยซอยสอง
มะละกอนี้ได้มาจากไหน
สองค่ะ ได้มาจากป้าส้มปลูก
ปลูกเองเด้อสิบอกให้เกาะโรโดสปลูกมะละกอได้ คนปลูกไหนคนปลูก คนปลูกอยู่ทางนู้น
ใส่เบอร์ระบอก ใส่หมดโลด เออตำทีเดียว เออตำทีเดียวโลด
พุ่นแล้วมีฮอดผู้ซอย
ช่วยเอาน้ำล้างหน่อย มีขวดน้ำป่ะ
กินตำบักหุ่งนี่เศร้าคือฮอดบ้านเลยบันเถาะ
ใครมีน้ำมั่ง ปลาส้ม น้ำแข็งไง
อันนี้บ่แม่นอยู่ทงหน้าเด้อค่ะตอนนี้อยู่เกาะโรโดสประเทศกรีซบ่แม่นอยู่ทงหน้าเด้อ อยู่ทะเลอยู่ทะเลนี่พิสูจน์เลยไม่ใช่อยู่ทุ่งนาส้มตำนี้ไม่ใช่ตำที่นาค่ะตำที่ริมหาด
แม่เล่นมาแล้ว ไม่เหมือนคนเลยบางแสน
แม่นอีหยังเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา เอามาชิมมา
นี่
มานี่ถาดไปไหนแล้วถาดอ่ะ
มาดูผลงานมาดูผลงาน
Healthy สลัดโลนะคะ
แซ่บบ่ แซ่บ
ชูรสลงไปยัง ใส่แล้ว ต้องบังคับใช่ไหม
คนตำยืนยันว่าแซ่บเฮาก็แซ่บนำคือกัน
ใส่น้ำปลาก่อนจัง ไม่ได้ใส่ปลาเมื่อกี้
แนวกินแคบแปะสีเข้มเพิ่นว่า อ้าวพร้อมอ้าวทุกคนพร้อม
เนี่ยนะถ้าสายปิวมานี่ไม่ต้องเลยอด น้ำนี่เริ่มหนาวแล้วแหละ
มาแม่
จิ้มโลด
ประมาณว่าอยู่ที่ไหนไม่อดตาย
ผู้ชายเปลี่ยนเขาก็ล้างผู้ชาย ไปล้างทะเล เด้อสิเทเลยเด้อพี่เกด
เอาเท เอาน้ำจิ้มออก
เอาซิมดู โอ้ย
บ่ต้องซิมแล้วหอดปานนี่เหรอ อ้าวระดายืนยัน เฮากับแผนกเว้าเขาเจ้าแผนกเฮ็ด เฮาก็เว้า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 ไปแล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ด พอแล้วๆเฮาก็ไปกิน <laughs>
เรากินผักเยอะๆกลับไปบ้านจะไปทำ
ตอนนี้เพิ่นบ่หัวซ่าผู้ใดเด้เอาเทเทเอาเท
เทเลยเด้อ เอาไหมใครเอา
ปื๊ดน้ำลายแตกเลยว่ะ
เผ็ดมากเลย มากเลยพริกใช่ไหม พี่จิ้มเผ็ดมากเลย
น้ำลายใหญ่อะ
แล้วก็ซูซาซูซา ใหญ่
น้ำยาใหญ่บอกไม่ได้เลยน้ำยาใหญ่อ่ะเดี๋ยวจะไปกินตำบักหุ่งกันเด้อผักกินตำบักหุ่งเอาข้าจะบอกว่าสิว่าท่านมูซะนะเฮ้ยอะไรหก นึกว่าจานอย่างเดียว นู่นแผนกเบียร์ เบียร์ไหมวะสัน เฮ้ยบ่ธรรมดาได้มีหอดแกงหน่อไม้คุณ
แกงเปิดพุ่นเด้
เอ้ย บ่ขึ้นฮอดแล้วเด้อร้อยเอ็ดอ่ะ
กินน้ำเนย
มีหอดตำบักหุ่งมีหอดแกงหน่อไม้ ผู้ใดล่ะ มีหอดผัดมาม่าเอา กินกินกินโอ้
เอานี่ไหมล่ะส้มตำ
ยาวยาวบัดที่นี่ โอ้นี่ก็พ่อค่ายความคิดหอดบ้านไปได้ บึดหนึ่ง
ไม่มีช้อน
ไม่มีช้อนเอามือหยุมเลย พักแป๊บหนึ่งเด้อกินข้าวก่อน
รถฉันนี่
เบิดแล้ว ผ่านไปแป๊บเดียวเบิดแล้ว
ใช่ไหม
นี่คือร่องรอย <laughs> แซ่บบอแซ่บบอ โนซิโม <laughs> บอเรียวเรียว ฮัลโหล แซ่บบอโยโรแซ่บบอโนซิโม ยามัสยามัสยามัสแปลว่าชนชนโชคดีคุณแผนกปิ้งย่าง โอ้ <laughs> ว่าธรรมดา เอ้าโทรศัพท์เขา
โอ้ยปนายโยตีบ้านบ้าน ไก่เจ
เริ่มเถียงกันแล้วมีการย่างแบบไทยกับย่างแบบกรีกจะตีกันแล้ว <laughs> จะตีกัน
ใครมาด่าผัวเจ้าพี่นี่
<laughs> มีการเถียงกันแล้ว คนหนึ่งจะย่างเร็วๆ คนหนึ่งจะย่างช้าๆ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สุขสันต์วันหยุดนะคะ ทุกๆคน ปาร์ตี้ก็เริ่มจะซบเซาแล้ว เริ่มอิ่มกันแล้ว เจอกันใหม่วันหยุดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย